สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องเพจเกษตรกำเมืองทุกท่านครับผม แม่เจ๊าวันนี้ครับ ผมตื่นเจ๊าหน่อยเนาะวันนี้นะ ก็เลยได้ก๋านแหมฮ่อมครับ แม่เจ๊านี่ นี่ครับ ผมลุกมาตัดหญ้าตี้สวนทุเรียนแต่เจ๊าเลยครับคุณผู้ชมครับ แม่เจ๊านี่มาตัดต๋อน 6 โมงกว่าๆ นิดๆ นะครับเนาะ ก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกต้นครับผม นี่ ช่วงนี้หน้าฝนนะครับเนาะ ก็ต้องตัดหญ้าทำโคนทุเรียนหื้อโล่งๆ เข้าไว้ครับ นี่ เพื่อป้องกันเชื้อราอะหยังต่างๆ นะครับเนาะ แล้วก็แหมวันฮือครับ วันตี้ 10 ผมจะใส่ปุ๋ยทุเรียนด้วยครับ ก็เลยตัดหญ้าเหียน้อยนะครับเนาะ นี่ครับ รอบนี้ผมก็ว่าจะใส่ปุ๋ยเคมี 2577 นี่นะครับ ต้นนี้ยังบ่ได้ตัดหญ้าเตื้อ เดี๋ยวบึ้นแลงหรือว่าพูกเจ๊าผมจะมาตัดนะครับเนาะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาจะมาตัดครับ แต่ละต้นก็แตกยอดดีขนาดครับผม นี่ครับ นี่ อันนี้ก็เป๋นใบเพสลาดหมดละ ใบใหญ่เลยครับเนาะ โอ้ ประทับใจ๋ขนาดครับ หน้าฝนนี่ทุเรียนงามแต๊ครับ นี่ ต้นนี้ นี่ ผมก็ตัดหญ้าทำโคนหื้อโล่งเรียบร้อยครับ ผมตัดหญ้าเสร็จรอบๆ ต้นแล้วก็ใก้ๆ ต้นนี่ผมก็จะเอากรรไกรไล่แงบๆๆ หญ้าหมู่นั้นนะครับผม นี่ครับ ต้นก็สวยงามนะครับ ตั้งชันเลย ประมาณ 2-3 เมตรเนี่ยครับ 2-3 เมตรเนี่ย ประมาณเนี่ยครับ 2 เมตรกว่า 3 เมตรเนาะ ความสูงนะครับ นี่ ต้นนี้ก็เหมือนกั๋นครับ วันนี้ต๋อนก๋างวันถ้าได้แดดจ้านี่ก็แดดคงจะเผาหญ้าตี้ผมตัดนี่ หื้อหญ้ามันแห้งครับเนาะ แล้วต๋อนบ่ายๆ อาจจะมีฝนนะครับ แม่เจ๊านี่ก็เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ครึ้มครับผม นี่ครับ นี่ ต้นนี้ ต้นนี้แหมครับนี่ ตัดหญ้าทำโคนหื้อโล่งเรียบร้อยครับ ตัดหญ้าทุเรียนแต่ละเก๊านี่ต้องใจ๋เปียงๆ นะครับเนาะ ตัดเสร็จต้องมาเล็มเล็มเล็มตี้หญ้าตี้มันออกใก้ๆ โคนออกนะครับผม นี่ นี่ครับ ต้นนี้ตี้ผมใจ๊เจือกดึงกิ่งหื้อมันเอนนะครับเนาะ ก็ถือว่าโอเคนะ ผมก็ชอบนะครับ ทรงอี้นะ มันแตกพุ่มกว้าง แดดจะได้ส่องเข้าถึงใจ๋ก๋างของลำต้นครับ นี่ เพราะว่ากิ่งมันแผ่ออกอย่างอี้ครับผม นี่ครับ นี่ นี่ต้นปุ้นครับ เดี๋ยวซูมให้คุณผู้ชมดู นี่ครับ อันนี้ก็ต้นเพ่ครับ นี่ ต้นนี้ ตะกี้ผมเอาเครื่องตัดหญ้าครับ ไปตัดใส่โคนแซดเหียน้อย ผมก็เลยเอาปูนแดงมาแต้มไว้หั้นครับ นี่ครับ เพื่อสมานแผลบ่หื้อเชื้อราเข้าทำลายต้นทุเรียนของเฮานะครับเนาะ นี่ แต่ว่าผมหดน้ำ แต่ว่าวันตี้ 7 เนาะ ผมก็ได้เปิดน้ำหดทุเรียนละ ประมาณ 20 นาทีครับ ผมว่าจะเว้น 2 วัน เปิดหดวันตี้ 7 วันตี้ 8 ตี้ 9 จะบ่หด แล้ววันตี้ 10 หลังจากใส่ปุ๋ยเสร็จผมก็จะหดนะครับผม นี่ครับ ช่วงนี้หน้าฝนเนาะ เว้นสัก 2 วันก็ได้ นี่ครับ ใบใหญ่ครับผม นี่ ประทับใจมากครับ หน้าฝนนี่ต้นทุเรียนสวย นี่ แล้วก็ตังบนปุ้น นี่ จะดูทึบๆ หน่อยนะครับ ยังบ่ได้แต่งกิ่งเตื้อ นี่ก็แตกใบผลิใบใหม่มา สวยงามครับ อันนี้ตังในนะครับเนาะ เป๋นฮ้องกิ่งแขนง กิ่งระย้าอะหยังสักอย่างเนี่ยครับ ผมจ๋ำจื้อบ่ได้ อันนี้วันหน้าเฮาก็ต้องได้เอาออกนะครับ หื้อกิ่งในโซนตี้เฮาจะไว้ลูกในอนาคตโล่งๆ นะครับเนาะ เป๋นก๋านเหลากิ่งครับ ประเภทแหมต้น นี่ นี่ครับ นี่ อันนี้ก็ตัดหญ้าเสร็จเป๋นตี้เรียบร้อยครับผม นี่ครับ ขนาดโคนต้นก็ใหญ่กว่าขวดเครื่องดื่มชูกำลังประมาณสองสามเท่าแล้วครับ นี่ครับ ต้นนี้ก่ำลังแตกใบ นี่ เป๋นเพชรสลัดก็มีแล้วครับ นี่ นี่ครับผม ตรงตี้เป๋นใบอ่อนก็มีอยู่ นี่ครับ นี่ โคนต้นก็ขนาดก็โอเคแล้วนะครับเนาะ กำบ่จอดแล้วครับเนาะ อายุ 2 ปี๋กับแหมบ่กี่วันนะครับ บ่เถิงอาทิตย์ เพราะว่าเพิ่งครบ 2 ปี๋ไปเมื่อวันตี้ 3 กรกฎาคมตี้ผ่านมานี่ครับผม นี่ 2 ปี๋กับอีกไม่กี่วันนะครับเนาะ นี่ครับ หันอย่างอี้เฮาก็มีก๋ำลังใจ๋มาดูแลแล้วครับผม นี่ ช่วงนี้แมลงอะหยังก็เริ่มเข้าทำลายพ่องนะครับ แต่ก็ถือว่าฮับได้อยู่ เดี๋ยวว่างๆ ผมจะมาใส่พ่นยาแหมสักหน่อยครับ แหมสักวันสองวันเนี่ยครับผม นี่ครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านตี้มารับชมนะครับ สวัสดีครับผม